เตาหนึ่งสองสามสี่ห้าเตา มีเตาอยู่ห้าเตา
ดูใส่จักคน
นี่เด้ เตาบักหลายหนึ่งว่าแม่นอยู่หลายคนเรือน
นั่งนี่บ่
เรือนนี่ล่ะเรือนเรานี่ล่ะ
โอ้ยเวลาใส่หลายเตามันก็พอได้ใช้
This is my favorite นะคะ Grill grilled sticky rice with egg. We can eat it for breakfast, lunch or dinner. คันเราไปซื้อแพงเลยนี่ เนาะแม่ เขาเจ้าปั้นน้อยกว่านี้มั้งก้อนละห้าบาท
อืม
ซื้ออยู่เดชก้อนน้อยน้อยหนึ่งก้อนละห้าบาท ปั้นก็ปั้นบ่งาม อันนี้แม่แม่นึ่งข้าวหวดหนึ่งแล้วก็มากี <laughs> It looks very yummy. หากินยากมากเลยนะคะที่พัทยา อยากกินกัน อยากกินก็นั่งรถมากินอยู่บ้าน หนึ่งสองสามถ่ายรูปแชะ อ่ะถ่ายแล้วแม่
อร่อยมากที่สุดเลย
เออ อยากกินก็นั่งนครไซแอร์มากิน อันไปกลับกับพันห้าพันหก <laughs> ก็อยากกินข้าวจี่ <laughs> ค่าข้าวจี่ค่าข้าวจี่พันหก
ข้าวของจี้ไม่คิด
<laughs>
จี้ให้ฟรีมาเลยลูก
หืม ผู้ใดล่ะ บอกผู้ใดล่ะมา
บอกลูกเขย
<laughs> คือสิคือสิท่าหลายปีอยู่ลูกเขยนั่น <laughs>
อืมแต่ลูกเขยมักจี้ให้กินซุมื้อเลย
เบ้ย